สวัสดีจ้าแม่จ๋าพ่อจ๋าคลิปนี้นะครับ จ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับมีสาระดีๆในการทำอาหารที่อร่อยดีมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ย่อยง่ายด้วยนะครับคือข้าวต้มหมูนะครับหลายๆท่านน่าจะชอบรับประทานนะครับมีเคล็ดไม่ลับที่จะมาแบ่งปันนะครับผมเดี๋ยวไปดู นะครับวิธีการทำง่ายๆกันเลยนะครับ มาดูสูตรข้าวต้มหมูนะครับง่ายๆเลยนะครับเราทำไม่ได้ยุ่งยากเลยนะครับสามารถทำกินเองง่ายๆเลย เราจะใช้ข้าวสุกนะครับผมประมาณห้าร้อยกรัมนะครับหรือครึ่งกิโลนะครับ เพราะว่าเราเอาข้าวสุกไปต้มเนี่ยจะทำให้ข้าวต้มเราสุกเร็วประหยัดเวลานะครับผม เราใช้ข้าวที่เหลือนะครับในมื้อก่อนนะครับที่ผ่านมาได้นะครับ นี่นะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยเราใช้ข้าว ข้าวดิบเนาะหรือข้าวสารที่เรามาต้มมันจะใช้เวลานานนะครับ หมูสับนะครับหรือหมูบดเนี่ยประมาณสองร้อยกรัมนะครับท่านผู้ชมสามเกลอนะสามเกลอคืออะไรนี่ครับ กระเทียมเม็ดพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะครับเราจะโขลกนะครับต้มใส่ หมูบดของเราเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนต่อไปเนาะใช้เกลือปรุงรสนะครับจะทำให้ไม่คาวนะครับใช้น้ำปลามันจะคาวเนาะ เราสามารถใช้เกลือปรุงรสนะครับผงชูรสรสดีตามชอบนะครับนี่เลยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับแล้วก็เมื่อสุกแล้วเราจะมาโรยด้วยหอมผักชีหั่นยาวๆแบบนี้นะครับไม่หั่นละเอียดเนาะเป็นข้าวต้มนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำข้าวต้มง่ายๆกันเลยนะครับ เรานำสามเกลอนะครับกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะครับมาใส่ครกหินนะครับจะทำให้โขลกง่ายนะครับผม นี่นะครับโขลกให้ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับท่านผู้ชม พอที่จะให้สามเกลอเนี่ย มีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ นำหมูนะครับ หมูบดหรือหมูสับของเราเนี่ยใส่ลงมานะครับโขลกนะครับโขลกแล้วก็ปรุงรสใส่เกลือใส่ชูรสรสดีได้เลยนะครับ นี่นะครับ เอาพอบุบๆนะครับให้มีกลิ่นหอมอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับประมาณนี้จะมีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ แล้วเราก็นำหมูบดของเรานะครับประมาณสองร้อยกรัมนะครับลงไปโขลกเนาะ แต่เราจะสามารถใส่เกลือได้เลยนะครับท่านผู้ชม ใส่เกลือปรุงรสนะครับ นี่ใส่เกลือปรุงรสใส่ผงชูรสรสดีตามชอบนะครับท่านผู้ชม ไม่มีถูกไม่ผิดนะครับ ชอบมากก็ใส่มากนะครับ ไม่มีถูกไม่ผิดนะครับ ชูรสรสดีนะครับจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนาะ นี่หอมมากเลยแล้วเราก็ทำการโขลกนะครับท่านผู้ชม ให้ส่วนผสมเข้ากัน หอมมากหอมกลิ่นสามเกลอนะครับกระเทียมพริกไทยรากผักชี ภาพอาจจะดูสั่นๆไปหน่อยนะครับผม จ๊ะเอ๋ยังไม่มีช่างภาพนะครับ ใช้มือซ้ายนะครับ ถือกล้องเนาะ แต่ว่าเป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ ในการทำข้าวต้มนะครับ ทานในมื้อเช้า มื้อกลางวันหรือมื้อเย็น ไม่ว่าจะเป็นมื้อไหนๆนะครับ ข้าวต้มหมูเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่อร่อยนะครับ ย่อยง่ายด้วยนะครับ ได้ทั้งโปรตีนนะครับ เม็ดธัญพืชจากข้าวสวยนะครับ ผมพลังงานดีๆนะครับ หอมมากเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม พอให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ หมูเหนียวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งหม้อนะครับ จะใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ แบบทันสมัยเลยนะ ใส่ข้าวสุกนะครับ ลงไปในหม้อไฟฟ้าของเราเลยประมาณห้าร้อยกรัมนะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับ ประมาณครึ่งหม้อเลยนะครับผม ครับ เติมประมาณครึ่งหม้อนะครับ แล้วเราก็จะปิดฝานะครับ ปิดฝาหม้อ แล้วก็ กดคลุกนะครับ ครับ แล้วก็รอจนกระทั่งน้ำเดือดนะครับ ประมาณห้านาทีนี้แหละครับ เพราะว่าหม้อหุงข้าวเนี่ยเดือดเร็วมากเลย เราก็นำหมูที่เรา ลงไปโขลกกับสามเกลอนะครับผม ค่อยๆหยอดลงไปในหม้อ เดี๋ยวค่อยไปดูขั้นตอน นั้นนะครับ ครับ ข้าวที่เราต้มเริ่มสุกแล้วนะครับ เริ่มเดือดแล้ว ขออภัยนะครับ ควันเข้าหน้าจอ โอเค เราก็จะใส่หมูที่เราสับนะครับ โขลกนะครับ กับสามเกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชีเนาะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะครับ นะครับ ชิ้นใหญ่เล็กขนาดไหนก็ตามชอบเลยนะครับ ใส่ หมูสับนะครับ ข้าวต้มหมูสับ จะหอมสามเกลอนะครับ กระเทียมรากพริกไทยผักชีนี้เราปรุงรสใน เนื้อหมูแล้วนะครับผม มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็มีรสเค็มจากเกลือนะครับผงชูรสรสดีเนาะ เราก็จะ ใส่ไปนะครับ สองร้อยกรัมที่เราโขลกไว้กับสามเกลอนะครับ ใส่ไปจนหมดเลยนะครับท่านผู้ชม ใส่หมูสับนะครับกับสามเกลอแล้วเนาะ เราก็จะใส่ช้อนลงไปเลยนะครับ ทิ้งช้อนลงไปเลยนะครับ ต้มนะครับ นี่จะทำให้หมูของเราเปื่อย แล้วก็ข้าวต้มของเราเนี่ย เนี่ยพร้อมรับประทานได้เร็วขึ้นนะครับ เอาละครับ หมูน่าจะสุกแล้วนะครับท่านผู้ชม อื้อหือ หอมมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันนะครับ นี่เลย ซอสปรุงรสฝาเขียวครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับ ตามชอบนะครับผม แต่จะใส่มากนะครับ เดี๋ยวจะเค็ม นี่ผมใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ ครับ ใส่ผงชูรสอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องใส่มากนะครับ นี่ใส่พอได้ รสของชูรสนะครับ ใส่เกลือป่นนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ หอมมากนะครับ เดี๋ยว ปิดไว้อีกนะครับให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มนะครับขาดไม่ได้คือรสดีนะครับใส่ประมาณเล็กน้อยนะครับผมประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ใส่ลงไปนะครับคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับท่านผู้ชม หอมมากเลยนะครับนี่สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะครับท่านผู้ชม นะน้ำซุปนะครับ เค็ม หอมนะครับสามเกลอนะครับกระเทียมผักชีรากพริกไทย เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ นี่เลยครับ ถอดปลั๊กตักเสิร์ฟนะครับ ขาดไม่ได้คือหอมผักชีครับจะเพิ่มความหอมกับผักชีนะครับ ถอดปลั๊กได้เลยนะครับ ถอดปลั๊ก เราจะตักเสิร์ฟกันแล้วนะครับ ใช้หม้อหุงข้าวนะครับไฟฟ้านะครับทุกอย่างจะสุกเร็วมากเลยนะครับผมดูสิครับ ข้าวเราก็เป็นข้าวต้มที่สวยมากเลยนะครับหมูก็นะครับ เป็นหมูสดๆเลยนะครับเป็นหมูสับหรือหมูบดแล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ครับ เสิร์ฟครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูหน้าตาตอนตักเสิร์ฟกันครับ ตักเสิร์ฟนะครับพร้อมผักชีสดๆโรยหน้าอีกครั้งนะครับอืม น่ารับประทานมากเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจ๊ะเอ๋จะลอง ชิมนะครับ น่ารับประทานจริงๆครับ ร้อนมากเลยครับท่านผู้ชม เราต้องเป่าก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมื้อไหนๆนะครับผม ทำรับประทานได้ครับมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นนะครับเป็นอาหารที่อร่อยดีนะครับมีประโยชน์มากเลยนะครับข้าวต้มหมูนะครับ อืม อร่อยมากครับ เราปรุงรสตามชอบนะครับ ออกมารสชาติที่เราชอบเลยชอบเค็มมากเค็มน้อยก็ปรับรสปรับเพิ่มได้นะครับในส่วนผสมแล้วก็ถ้าชอบมะนาวเราสามารถบีบได้นะครับใส่ พริกผงนะครับหรือน้ำตาลนะครับตามชอบเลยนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับ